กรรมที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ จากกรณีศึกษา เพราะว่าการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมีสาเหตุมาจากการผิดศีลห้า และการผูกโกรธในอดีตชาติและปัจจุบันมีสาระสำคัญสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง การผิดศีลข้อที่หนึ่ง ในอดีตชาติและปัจจุบันประกอบด้วยการฆ่าสั่งฆ่าเลี้ยง สัตว์เอาไว้ฆ่าเลี้ยงสัตว์เอาไว้ส่งฆ่ายินดี สนับสนุนในการทำสงคราม รวมทั้งการเบียดเบียนทุบตีทำร้ายทรมาน ใช้แรงงานสัตว์หนักเกินไป และแกล้งทำให้สัตว์ตกใจ ทำให้เกิดวิบากกรรมคือเป็นโรคเกี่ยวกับสมอง โรคอัมพาตอัมพฤกษ์โรคเกี่ยวกับจมูก โรคทางเดินหายใจ โรคปอด โรคเกี่ยวกับคอและอวัยวะในคอ โรคทางเดินอาหารโรคตับ โรคเกี่ยวกับระบบขับถ่าย โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตโรคความผิดปกติในช่องท้อง โรคที่แขนมือ โรคที่หลัง สะโพก โรคเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และการคลอด โรคที่ขา เท้าโรคมะเร็ง โรคเกี่ยวกับข้อและกระดูกโรคผิวหนัง โรคฝี โรคภูมิแพ้โรคชัก และโรคเบาหวานเป็นต้น สอง การผิดศีลข้อที่สอง ในอดีตชาติและปัจจุบันประกอบด้วย ขโมยโกงยักยอกหลอกลวงเอาทรัพย์ รับสินบน กินหัวคิวค่าแรงกดราคาสินค้าปลอมปนสินค้า ปล่อยเงินกู้ดอกโหดเบี้ยวหนี้ยึดทรัพย์สินลูกหนี้ และเหนียวหนี้ ทำให้เกิดวิบากกรรมคือเป็นโรคเกี่ยวกับระบบเลือดเช่นโรคไต โรคเลือด โรคต่อมน้ำเหลืองโรคระบบขับถ่ายบางประเภทเช่น ถ่ายไม่ออกถ่ายยากเป็นต้น สาม การผิดศีลข้อที่สาม ในอดีตชาติและปัจจุบันประกอบด้วยเจ้าชู้ ข่มขืนผู้หญิง และอยู่ในวงจรค้า ประเวณีทำให้เกิดวิบากกรรมคือเป็นโรคเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์เช่น โรคที่ต่อมลูกหมาก ลูกอัณฑะ ปากมดลูกรังไข่เต้านม และทำให้มีสองเพศเป็นต้น สี่ การผิดศีลข้อที่สี่ ในอดีตชาติและปัจจุบันประกอบด้วยพูดเท็จ หลอกลวง ด่าว่า ด้วยคำหยาบคาย พูดให้เจ็บช้ำน้ำใจ พูดเหน็บถากถาง พูดตัดรอน กำลังใจ พูดให้เสียหน้า กระแนะกระแหนเยาะเย้ยประชดดูถูกเทียงพ่อแม่นินทาวิจารณ์ และล้อเลียน ทำให้เกิดวิบากกรรมคือเป็นโรคเกี่ยวกับสติปัญญาโรคเกี่ยวกับสมองโรคเกี่ยวกับช่องปากและความผิดปกติ ของการพูดโรคฟัน โรคเกี่ยวกับอวัยวะในคอ โรคหัวใจโรคผิวหนัง และรูปวิบัติเป็นต้น ห้า การผิดศีล ข้อที่ห้าในอดีตชาติและปัจจุบันประกอบด้วยดื่มสุรา เลี้ยงสุราสูบบุหรี่เสพยาเสพติด ทำให้เกิดวิบากกรรมคือเป็นโรคจิตประสาท โรคเกี่ยวกับสติปัญญาโรคที่เกี่ยวกับสมองและโรคตับเป็นต้น หก การผูกพยาบาทผูกโกรธ มักโกรธเก็บความโกรธไม่ยอมให้อภัย และเก็บความแค้นไว้ในใจในอดีตชาติและปัจจุบัน ทำให้เกิดวิบากกรรมคือ เป็นโรคจิตประสาทโรคถุงน้ำดีและโรคไทรอยด์เป็นต้น